ครั้งหนึ่งมีพี่น้องฝาแฝดสองคนมาจากครอบครัวหาเช้ากินค่ำเหมือนกันได้เรียนที่เดียวกันได้ทำงานตำแหน่งเดียวกันแต่ผ่านไปสิบปีคนหนึ่งมีเงินเก็บถึงสองล้านสามารถนำไปต่อยอดจนร่ำรวยได้แต่กับอีกคนมีหนี้สองล้านบาททำงานไปเรื่อยๆหนีกับดักหนี้ไม่ได้จนต้องทำไปจนตายแล้วอะไรคือสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทั้งสองคนมีปลายทางชีวิตต่างกันน่ะเหรอเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เนื้อหาคลิปนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติเพื่อการศึกษาเท่านั้นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับบุคคลบริษัทหรือผลิตภัณฑ์ทางการเงินใดๆและไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนด้วยนะครับสวัสดีครับผมคือบรรณารักษ์แห่งห้องสมุดนักลงทุนในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปที่ห้องใต้ดินลับของธนาคารแห่งหนึ่งซึ่งหลายคนบอกว่าได้เก็บเรื่องราวและบันทึกทางการเงินของผู้คนจากหลายยุคหลายสมัยไว้เยอะแยะมากมายซึ่งผมใช้เวลากว่าสามเดือนจึงถอดรหัสเรื่องราวจากบันทึกเหล่านั้นมาได้เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับในบันทึกเล่มแรกมีเรื่องราวของสองพี่น้องที่ทำงานในโรงงานเดียวกันมีเงินเดือนเท่ากันที่ สามหมื่นห้าพัน บาทแต่เมื่อเวลาผ่านไปสิบปีพี่ชายมีเงินเก็บถึงสองล้านบาทมีบ้านหลังเล็กๆและพร้อมเกษียณอายุตัวเองได้แล้วในขณะที่น้องชายมีหนี้บัตรเครดิตเพิ่มพูนถึงสองล้านบาทและยังต้องขอกู้เรื่อยๆจนตอนนี้ก็ยังต้องทำงานต่อไปอย่างไร้จุดหมายไม่เห็นแม้แต่แสงสว่างปลายอุโมงค์ผมอ่านบันทึกของทั้งสองคนอย่างละเอียดและพบว่าความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่โชคชะตาไม่ได้อยู่ที่การถูกหวยหรือว่าได้มรดกแต่อยู่ที่สูตรลับหกขั้นตอนที่พี่ชายค้นพบและใช้อย่างเคร่งครัดและมีวินัยสูตรนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่มันถูกใช้มานานนับศตวรรษโดยคนรวยทั่วโลกแต่กลับถูกซ่อนไว้จากคนทั่วไปบทที่หนึ่งปริศนาเงินหายและความลับที่ถูกซ่อนในแก้วกาแฟหนึ่งร้อยยี่สิบบาทผมพลิกไปที่บันทึกเล่มแรกในปี สองสี่หกหก เป็นบันทึกของชายคนหนึ่งชื่อนายสมชายเป็นพนักงานธนาคารรายได้เดือนละห้าร้อยบาทซึ่งสิ่งที่เขาทำดูเหมือนจะน่าเบื่อมากนั่นก็คือการจดบันทึกค่าใช้จ่ายทุกๆวันสามสิบวันต่อเดือนเต็มๆผมเริ่มอ่านบันทึกของเขาทีละบรรทัดในทุกๆวันสมชายจะกินกาแฟวันละห้าสตางค์คูณสามสิบวันเท่ากับหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ค่ารถรางไปกับทำงานวันละหกสตางค์คูณสามสิบวันเท่ากับหนึ่งบาทแปดสิบสตางค์ขนมข้าวต้มมัดที่ซื้อกินทุกบ่ายวันละสองสตางค์คูณสามสิบวันเท่ากับหกสิบสตางค์ตอนแรกผมคิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระแต่เมื่อรวมตัวเลขทั้งหมดผมกลับอึ้งค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆเหล่านี้รวมกันไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดของเขาเลยเทียบกับพนักงานออฟฟิศในทุกวันนี้บางคนเสียค่ากาแฟหนึ่งร้อยยี่สิบบาททุกเช้าคิดดูสิครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทคูณสามร้อยหกสิบห้าวันมันคือเงินก้อน สี่หมื่น กว่าบาทต่อปีซึ่งลองคิดเล่นๆถ้าเราเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนและได้ผลตอบแทนประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผ่านไปสามสิบปีมันก็คือเงินก้อนประมาณสามล้านกว่าบาทที่เราจ่ายไปกับกาแฟแก้วหนึ่งครับซึ่งนี่ยกตัวอย่างแค่ค่ากาแฟ ยังไม่รวมอาหารกลางวันที่แพงเกินจริง ค่าของกินเล่น ค่าเหล้า ค่าเบียร์ ค่าบุหรี่ และอื่นๆอีกมากมาย สิ่งเหล่านี้มีได้ครับ แต่ถ้าเราจะวางแผนเผื่ออนาคตไว้ด้วย เราควรบริหารและจัดการค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นให้ดีก่อน ในหน้าสุดท้ายของบันทึกของนายสมชาย เขาเขียนไว้ว่า วันนี้ข้าพเจ้าตระหนักแล้ว ความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากการหาเงินได้มาก แต่เกิดจากการรู้ว่าเงินของเราถูกจ่ายไปกับอะไรบ้าง การค้นพบนี้เขาก็เลยได้พัฒนาสูตรที่เรียกว่า ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ โดย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรกจะเป็นรายจ่ายไปกับของที่จำเป็นครับ เช่น ค่าบ้าน ค่าอาหาร ค่ารถ และสิ่งที่ขาดไม่ได้จริงๆ ใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาจะเป็นความสุขและความต้องการของเรา เช่น ค่าเที่ยว ค่าช้อปปิ้ง ค่าทานข้าวนอกบ้านในบางครั้ง และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเป็นการจ่ายเผื่ออนาคตครับ ก็คือการแบ่งเงินออมแล้วก็ไปลงทุนบ้าง แต่ที่น่าสนใจกว่านั้น เทคนิคที่นายสมชายใช้ เขาเรียกว่าการจ่ายเพื่ออนาคตของตัวเองก่อน โดยทุกวันที่หนึ่งที่เขาได้รับเงินเดือน สิ่งที่เขาจะทำไม่ใช่การจ่ายค่าต่างๆก่อน แต่จะเป็นการแยกเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออกไปออมไว้ทันที เงิน แปดสิบ ที่เหลือค่อยเป็นรายจ่าย เพราะเขารู้จักตัวเองดีว่าถ้าเกิดเขาจะรอเก็บหลังจากใช้เงินไปแล้ว เขาคงไม่เหลือตังเก็บแม้แต่สตางค์เดียว เขาจึงเลือกที่จะเก็บก่อนและพบว่าชีวิตก็ยังดำเนินต่อไปได้ปกติ ลองคิดดูครับ ถ้าคุณมีเงินเดือน สามหมื่น บาท แยกไปเก็บก่อน หกพัน บาท แล้วค่อยใช้ชีวิตต่อไปด้วยเงินที่เหลือ ในปีหนึ่งคุณก็จะมีเงินเก็บประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน บาท ต่างจากอีกคนที่ใช้ทั้งหมด สามหมื่น บาทเลย บทที่สอง เรื่องราวของกองทุนฉุกเฉิน หก เดือนที่ใครหลายคนมองข้าม ผมพลิกกระดาษไปยังบันทึกช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งหรือว่า สองห้าสี่ศูนย์ มีครอบครัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ขณะที่คนรอบข้างต้องขายบ้านขายรถ บางคนถึงขั้นขอจบชีวิตตัวเองอย่างน่าเศร้า แต่ครอบครัวนี้กลับใช้ชีวิตผ่านวิกฤตนี้อย่างสบาย ความลับอยู่ที่เขามีกองทุนฉุกเฉิน แต่สิ่งที่ผมค้นพบคือหลายคนเข้าใจเรื่องกองทุนฉุกเฉินผิดมาตลอด คนส่วนใหญ่คิดว่าต้องมีเงินเก็บเท่ากับเงินเดือนหกเดือน แต่ในบันทึกของครอบครัวนี้เขียนไว้ชัดเจนเลยว่าเงินเก็บเท่ากับค่าใช้จ่ายที่จำเป็นหกเดือน ไม่ใช่เงินเดือนหกเดือน ผมขอยกตัวอย่างให้ชัดเจนนะครับ สมมุติว่าคุณมีเงินเดือน สี่หมื่น บาท แต่เมื่อคุณออกจากงาน คุณก็ไม่จำเป็นต้องใช้เดือนละ สี่หมื่น ตลอด คุณอาจจะตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไป สมมุติว่าค่าผ่อนบ้าน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ค่าทำอาหารกินเอง แปดพัน บาท ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ สามพัน บาท ค่าผ่อนรถ เจ็ดพัน บาท รวมๆก็ประมาณ สามหมื่น บาท ดังนั้นเงินสำรองฉุกเฉินที่คุณควรจะมีก็คือ สามหมื่น คูณหก เป็น หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ไม่ใช่ สองแสนสี่หมื่น บาท ต่างกันถึง หกหมื่น บาท โดยเงินก้อนนี้ก็สามารถเอาไปหาประโยชน์ต่อได้ครับ ในบันทึกยังมีเล่าถึงเคสตัวอย่างที่น่าสนใจของนักบัญชีคนหนึ่ง รายได้ สองแสน บาทต่อเดือน เขาเก็บเงินสำรอง สามแสน บาท และคิดว่าตัวเองก็ปลอดภัยแล้ว แต่เมื่อคำนวณดูค่าใช้จ่ายที่เขาจำเป็นอยู่ประมาณ แปดหมื่น บาท หมายความว่าเงิน สามแสน บาท เขาจะอยู่ได้แค่ สาม เดือนหน่อยๆ เท่ากับว่าต่ำกว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็น ผลก็คือเขาถูกเลิกจ้างในช่วงโควิด เงินสำรองหมดภายใน สี่ เดือน เขาต้องขายรถขายนาฬิกา และสุดท้ายก็ต้องกู้เงินนอกระบบมาใช้ ทั้งที่ถ้าเกิดเขาเก็บเงินสำรองฉุกเฉินไว้ สี่ แสนแปดหมื่น บาท หรือว่า หก เดือนของค่าใช้จ่าย เขาจะมีเวลามากพอในการหางานใหม่โดยไม่ต้องตื่นตระหนกครับ การมีเงินสำรองฉุกเฉิน หก เดือนไม่ได้ช่วยให้รอดจากวิกฤตอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ามันยังสร้างความมั่นใจให้คุณ ให้คุณกล้าที่จะเปลี่ยนงานหรือว่าออกจากงานที่คุณไม่ได้ชอบ กล้าที่จะไล่ตามความฝัน เพราะว่าคุณรู้ว่าคุณมีเวลา หก เดือนในการทำให้มันสำเร็จครับ บทที่ สาม คำสาปแห่งหนี้สิน ความลับของการโปะหนี้ที่เจ้าหนี้ไม่ได้อยากให้คุณรู้ ในบันทึกปี สองพันห้าร้อยสาม มีคำเตือนสีแดงที่เขียนไว้อย่างน่าขนลุก หนี้สินคือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น มันจะค่อยๆรัดคอเจ้าของจนขาดอากาศหายใจตาย แต่ที่น่าสนใจก็คือในบันทึกเล่มนี้ยังมีเทคนิคการใช้หนี้ที่คนรวยใช้กัน กฎเหล็กข้อแรกก็คือยอดผ่อนรวมของทุกอย่างไม่ควรเกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของคุณ ถ้าคุณมีรายได้ ห้าหมื่น บาท ยอดผ่อนรวมก็ไม่ควรเกิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท นี่คือเส้นที่แบ่งระหว่างความปลอดภัยและความอันตราย แต่ความลับที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ก็คือการโปะหนี้ไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป ผมเคยเจอเคสของวิศวกรคนหนึ่งในบันทึกรายได้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท และเขาก็ทำสิ่งที่คนส่วนใหญ่คิดว่าถูกต้อง คือพยายามปิดหนี้ให้เร็วที่สุด เขาผ่อนบ้านขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท แต่โปะเพิ่มอีก สามหมื่น บาท ผ่อนรถ สองหมื่น บาท รวมเป็น หกหมื่น บาทต่อเดือน ฟังดูเหมือนเป็นการวางแผนที่ดีใช่ไหมครับ แต่ปัญหาเกิดในปลายปีที่บริษัทหักภาษีหน้าที่จ่าย และเขาต้องจ่ายเพิ่มอีก ห้าหมื่น บาท ทำให้เงินเดือนที่เขารับจริงเหลือแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท ลบค่าผ่อน หกหมื่น บาท เหลือ เจ็ดหมื่น บาท แทบไม่พอใช้ เขาเครียดมาก แล้วก็ต้องเบิกเงินสดจากบัตรเครดิตมาใช้ ซึ่งมีดอกเบี้ยถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เอ้า แพงกว่าดอกเบี้ยบ้านอีกนะเนี่ย ผมสมมุติในกรณีเดียวกัน ถ้าเกิดเขาผ่อนขั้นต่ำแค่ สามหมื่น บาท ก็คือผ่อนบ้าน หมื่นหนึ่ง แล้วก็ผ่อนรถ สองหมื่น เอาเงิน สามหมื่น บาทที่เหลือไปลงทุนในกองทุนรวม ได้ผลตอบแทน เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผมคำนวณให้ดูนะครับ หนี้บ้านดอกเบี้ย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โปะ สามหมื่น ประหยัดดอกเบี้ยได้ประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ บาทต่อปี แต่ถ้าเอา สามหมื่น นั้นไปลงทุนในผลตอบแทน เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็จะได้กำไรประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท ต่างกันถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท สิ่งที่สำคัญคือยังมีสภาพคล่องด้วย สรุปก็คือหนี้ที่ต้องรีบปิดก็คือหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงครับ อย่างบัตรเครดิต สิบหกถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินเชื่อส่วนบุคคล ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนี้นอกระบบอาจจะถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี พวกเนี้ยคือหนี้ที่กัดกินชีวิตคุณ ต้องรีบกำจัดให้หมดโดยเร็วที่สุด เรากำลังพูดถึง Debt Avalanche หรือหลักสูตรการปลดหนี้ที่มีประสิทธิภาพ หลักการง่ายๆเลยครับ เอาหนี้ทั้งหมดมากาง เรียงลำดับหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงที่สุดไปต่ำที่สุด แล้วค่อยๆโปะไล่ลงมา ทำแบบนี้เราจะเสียดอกเบี้ยน้อยที่สุดครับ บทที่สี่ โล่ป้องกันของมหาเศรษฐี ประกันที่คนรวยซื้อปะทะประกันที่คนจนถูกขาย ในห้องใต้ดินนี้มีเซฟเก่าๆใบหนึ่ง ข้างในเก็บเอกสารประกันภัยของมหาเศรษฐีหลายคน สิ่งที่ผมพบก็คือพวกเขาทุกคนมีประกัน แต่ประกันของแต่ละคนกลับแตกต่างกันสิ้นเชิง มหาเศรษฐีซื้อประกันเพื่อป้องกันความเสี่ยง แต่คนทั่วไปจะถูกขายประกันเพื่อออมเงิน และนี่คือสิ่งที่แตกต่างทำให้คนรวยรวยขึ้นและคนจนจนลงครับ เพราะประกันที่จำเป็นต่อเราจริงๆ มีแค่สองประเภทครับ ประเภทแรกก็คือประกันสุขภาพ ในบันทึกมีเคสของนายแพทย์คนหนึ่งที่ต้องผ่าตัดหัวใจ ค่าใช้จ่าย สองล้านบาท แต่เขากลับไม่ต้องจ่ายสักบาท เพราะว่าวงเงินประกันของเขาครอบคลุมแล้ว ด้วยประกันสุขภาพที่เขาจ่ายก็คือ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อปี คิดดูสิครับ ส สองหมื่นห้าพัน บาทต่อปีแลกสองล้าน คุ้มกันไหม แต่คนส่วนใหญ่ไม่มีประกันสุขภาพ หรือมีก็วงเงินน้อยเกินไป พอเจ็บป่วยก็ต้องใช้เงินตัวเองรักษา บางคนถึงขั้นต้องขายบ้านขายที่เลยนะครับ การเลือกวงเงินประกันสุขภาพ ให้ดูจากโรงพยาบาลที่คุณอยากใช้บริการ เช่นถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐก็อาจจะที่วงเงิน สามแสน ถึง ห้าแสน บาทต่อปีก็พอ แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนในกรุงเทพก็คงต้องมีวงเงินสัก หนึ่งถึงสอง ล้านบาทต่อปี และประกันแบบที่สองก็คือประกันชีวิตครับ แต่ต้องเป็นแบบ Term Life หรือว่าประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลา ไม่ใช่แบบสะสมทรัพย์ จำนวนเงินที่เอาประกันควรจะเป็น สิบ เท่าของรายได้ต่อปี เพื่อให้ครอบครัวมีเงินใช้ถึง สิบ ปี ถ้าเราเสียชีวิตไปแล้ว แล้วทำไมถึงไม่เป็นแบบสะสมทรัพย์ล่ะครับ เดี๋ยวผมเทียบให้ดู หากคุณมีอายุ สามสิบ ปี และต้องการวงเงินประกัน ห้า ล้านบาท แบบ Term Life เบี้ยประกันจะอยู่ประมาณ ห้าพัน บาทต่อปีครับ แต่ถ้าเป็นแบบสะสมทรัพย์ก็อาจสูงถึง ห้าหมื่น บาทต่อปี เงิน สี่หมื่นห้าพัน บาทที่ต่างกัน สมมุติเอาไปลงทุนได้ผลตอบแทน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สามสิบ ปีจะมีเงินก้อนถึง สี่ล้านห้าแสน บาท แต่ถ้าเกิดซื้อสะสมทรัพย์จะได้แค่ สอง ล้านครับ ซึ่ง สอง ล้านใน สามสิบ ปีตอนนั้นก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับ ในบันทึกมีข้อความที่น่าสนใจก็คือประกันเปรียบกับร่มกันฝน ไม่ใช่กระปุกออมสิน อย่าซื้อร่มราคาแพงเพียงแค่เซลล์บอกว่ามันกันน้ำฝนได้ดีกว่าครับผม และที่สำคัญเงินที่ใช้จ่ายกับประกันไม่ควรเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ด้วยนะครับ บทที่ ห้า นาฬิกาทรายแห่งการเกษียณ และพลังมหัศจรรย์ของเวลาที่ไอน์สไตน์ค้นพบ ผมหยิบนาฬิกาทรายโบราณขึ้นมา ข้างในเขียนสูตรลับจารึกไว้ว่า Rule of twenty-five หรือกฎแห่ง ยี่สิบห้า เท่า นี่คือสูตรหลักในการเกษียณของคนรวยมากว่าศตวรรษครับ โดยสูตรนี้บอกไว้ว่าถ้าคุณอยากเกษียณอย่างสุขสบาย คุณควรจะมีเงิน ยี่สิบห้า เท่าของค่าใช้จ่ายรายปี ถอนใช้ปีละ สี่เปอร์เซ็นต์ เงินต้นจะไม่มีวันหมดครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพ สมมุติว่าคุณมีเงินเดือน สี่หมื่น บาท หรือว่าปีละ สี่แสนแปดหมื่น บาท เวลาเกษียณคุณควรจะมีเงิน สี่แสนแปดหมื่น บาท คูณ ยี่สิบห้า เท่า เท่ากับประมาณ สิบสอง ล้านบาท อาจจะฟังดูยากใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวผมเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง ในบันทึกมีเรื่องราวของพนักงานโรงงานสองคน เริ่มทำงานพร้อมกัน เงินเดือนเท่ากันที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คนแรกชื่ออุอุ เริ่มออมเงินตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปี เดือนละ สามพัน บาท คนที่สองชื่ออะอะ คิดว่ายังเด็กอยู่ เที่ยวก่อน ออมที่หลังก็ได้ พออายุ สามสิบห้า ปี เริ่มออมเงิน แต่ว่าออมเยอะหน่อย เดือนละ หกพัน บาท หรือว่าเป็น สอง เท่าของอุอุเลยทีเดียว ซึ่งทั้งสองคนลงทุนในกองทุนเดียวกัน ให้ผลตอบแทนถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี พออายุ หกสิบ ปี ผลลัพธ์น่าตกใจนะครับ อุอุที่ออมแค่เดือนละ สามพัน แต่ว่าออมเป็นเวลา สามสิบห้า ปี ลงทุนไปทั้งสิ้น หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น บาท ได้ผลตอบแทนสุดท้ายอยู่ที่ ห้าล้านสี่แสน บาท ในขณะที่อะอะลงทุนสูงกว่าถึง สอง เท่า แต่ในระยะเวลาแค่ ยี่สิบห้า ปี ลงทุนไปทั้งสิ้น หนึ่งล้านแปดแสน บาท ผลตอบแทนสุดท้ายอยู่ที่ สี่ล้านแปดแสน บาทครับ กลายเป็นว่าอุอุที่ลงทุนน้อยกว่า แต่ได้มากกว่า นี่แหละครับ พลังของเวลา อย่างที่ไอน์สไตน์เคยบอกไว้ว่า ดอกเบี้ยทบต้นคือสิ่งมหัศจรรย์อันดับที่ แปด ของโลก คนที่เข้าใจมันจะได้รับมัน ส่วนคนที่ไม่เข้าใจมันจะต้องจ่ายมัน โดยในบันทึกยังกล่าวถึงเทคนิคการเพิ่มเงินออมอย่างน่าสนใจ เรียกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ increment rule ทุกครั้งที่ได้เงินเดือนมากขึ้น ให้เพิ่มเงินออมอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน ฟังดูน้อยแต่ผลลัพธ์มหาศาลครับ ยกตัวอย่างตอนเริ่มต้นเราเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาท ออม สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น สองพันห้าร้อย บาท แต่ปีถัดไปได้ปรับเป็น สองหมื่น หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ให้ออม สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สามพันยี่สิบห้า บาท ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ สิบ ปี เราจะออมได้กลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ว่าไม่รู้สึกเจ็บตัวมาก เพราะว่าเงินเดือนยังขึ้นตามมาเรื่อยๆครับ บทที่ หก กุญแจทองคำสู่ความมั่งคั่ง ความลับของการ ดี ซี เอ ที่ทำให้แม่ค้าขายผักกาดกลายเป็นเศรษฐีนี ในมุมหนึ่งของห้องใต้ดิน มีกล่องไม้บรรจุกุญแจทองคำพร้อมบันทึกที่ทำให้ผมอึ้ง เพราะนี่คือเรื่องราวของแม่ค้าผักกาดในตลาดสดที่กลายเป็นเศรษฐีนีด้วยการลงทุนที่ง่ายจนน่าทึ่งป้าสมหวังแม่ค้าขายผักในตลาดสด เริ่มต้นด้วยการออมเงินวันละ ยี่สิบ บาท เดือนละ หกร้อย บาท เธอไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการลงทุนเลยครับ รู้แต่ว่าเพื่อนแนะนำให้ซื้อกองทุนดัชนีกองหนึ่ง สิ่งที่เธอทำคือทุกสิ้นเดือน เธอจะเอาเงิน หกร้อย บาทนี้ไปซื้อสะสมไว้ ไม่ว่าราคาจะขึ้นตลาดจะดี ตลาดจะแย่ เธอก็ซื้อต่อเนื่องทุกเดือนไม่เคยขาด ผ่านไป ห้า ปี เงินของเธอจาก สามหมื่นหกพัน บาท กลายเป็น สี่หมื่นห้าพัน บาท กำไรไม่มาก แต่เธอก็ไม่หยุด ผ่านไป สิบ ปี เงินเธอจาก เจ็ดหมื่นสองพัน บาท กลายเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เธอเริ่มเห็นพลังของดอกเบี้ยทบต้น ผ่านไป ยี่สิบ ปี เงินของเธอจาก หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท กลายเป็น สามแสนแปดหมื่น บาท เพื่อนบ้านเริ่มถามว่าทำได้ยังไง ผ่านไป สามสิบ ปี จากเงินต้นแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท กลายเป็น สองล้านสองแสน บาท ใช่ครับ จากแม่ค้าธรรมดาธรรมดากลายเป็นเศรษฐี สองล้านบาท ด้วยเงินออมเดือนละ หกร้อย บาท วิธีการที่ป้าสมหวังใช้เรียกว่า Dollar Cost Averaging หรือว่า ดี ซี เอ ภาษาไทยคือการลงทุนแบบถัวเฉลี่ยต้นทุน หลักการง่ายๆครับ คือลงทุนด้วยเงินจำนวนเท่าๆกันในช่วงเวลาที่สม่ำเสมอ ไม่ว่าตลาดจะขึ้นหรือตลาดจะลง เราก็ได้ประโยชน์ เมื่อตลาดลงเราจะซื้อได้มากขึ้น เมื่อตลาดขึ้นมูลค่าเราก็จะโตขึ้นอีก ระยะยาวต้นทุนเฉลี่ยของเราก็อยู่ในระดับที่เหมาะสม ผมยกเคสตัวอย่างให้คำนวณชัดเจนขึ้น สมมุติว่าคุณลงทุนเดือนละ ห้าพัน บาทในกองทุนรวมหุ้น เดือนที่หนึ่งลงทุนหน่วยละ สิบ บาทได้ ห้าร้อย หุ้น เดือนที่สองราคาลงเหลือหน่วยละ แปด บาทได้ หกร้อยยี่สิบห้า หุ้น เดือนที่สามตลาดลงต่อเหลือ หก บาทได้ แปดร้อยสามสิบสาม หุ้น เดือนที่สี่ตลาดเริ่มฟื้นราคาหน่วยละ เก้า บาทได้ ห้าร้อยห้าสิบห้า หุ้น เดือนที่ห้าตลาดขึ้นอีกหน่วยละ สิบสอง คุณก็เลยเหลือแค่ สี่ร้อยสิบหก หุ้น รวมไปรวมมาลงทุนไป สองหมื่นห้าพัน บาท ได้มา สองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า หุ้น ต้นทุนเฉลี่ยจะอยู่ประมาณ แปดจุดห้าสาม บาทครับ ถ้าตอนนี้ราคาขึ้นมาเป็น สิบสอง บาท มูลค่าเงินลงทุนก็จะเท่ากับ สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท กำไรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท หรือว่าประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับ พลังของ ดี ซี เอ ที่คนส่วนใหญ่มองข้าม คุณไม่ต้องเก่งกราฟมากก็ได้ ไม่ต้องดูข่าวทุกวัน ไม่ต้องทายตลาดว่าจะขึ้นหรือจะลง เพียงแค่ลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ก็สามารถไปสู่อิสรภาพทางการเงินที่ทุกคนคาดหวังไว้ได้เหมือนกันนะครับ บทสรุปจากศูนย์ถึงล้าน การเดินทางที่คุณก็ทำได้ หลังจากใช้เวลาในห้องใต้ดินแห่งนี้ อ่านหนังสือนับพันหน้า ผมค้นพบความจริงข้อหนึ่ง คนที่ประสบความสำเร็จทางการเงิน ไม่ได้มีความลับพิเศษอะไรมากมายหรอกครับ พวกเขาแค่ทำในสิ่งที่ถูกต้องและรู้ว่าควรทำ ทำอย่างนั้นซ้ำไปซ้ำมาสม่ำเสมอ เพราะความแตกต่างของพี่น้องคู่แรก ไม่ได้อยู่ที่โชคชะตา ไม่ได้อยู่ที่การถูกหวย แต่อยู่ที่การทำตามสูตรขั้นตอน หก ขั้นตอนอย่างมีวินัย ขั้นที่หนึ่ง ทุกอย่างเริ่มต้นจากการที่รู้ว่าเงินเราหายไปไหนครับ เหมือนนายสมชายที่ทำรายรับรายจ่ายทุกเดือน พอเขารู้เงินเข้าเงินออก เขาก็จะจัดการเงินในชีวิตของเขาได้ง่ายขึ้น ขั้นที่ส สอง เมื่อการเงินอยู่ตัวแล้ว อย่าลืมสร้างกองทุนฉุกเฉิน เพราะชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนครับ การที่เรามีเงินฉุกเฉินเก็บไว้ อาจจะทำให้เราได้รับโอกาสอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตก็ได้นะครับ และขั้นที่ สาม การจัดการหนี้สินอย่างฉลาด โดยเราควรจะเคลียร์หนี้จากดอกเบี้ยสูงไปต่ำครับ อย่างหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงไม่มาก ถ้าเรามั่นใจว่าสามารถสร้างผลตอบแทนได้มากกว่าดอกเบี้ยที่จ่าย เราก็สามารถแบ่งไปลงทุนก่อนก็ได้ แล้วกักส่วนหนึ่งเพื่อมาจ่ายดอกเบี้ยทีหลังครับ ขั้นที่ สี่ เมื่อจัดการหนี้เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมสร้างโล่ป้องกันด้วยประกันที่ถูกต้อง อย่างประกันสุขภาพแล้วก็ประกันชีวิตด้วยนะครับ อย่าซื้อประกันสะสมทรัพย์ที่แพงเกินความจำเป็นครับ และขั้นตอนสุดท้ายอย่าลืมเทคนิค ดี ซี เอ หรือการลงทุนแบบถัวเฉลี่ย เหมือนกับป้าสมหวังแม่ค้าขายผัก ต่อให้มีเงินลงทุนน้อย แต่ถ้าเกิดสม่ำเสมอและทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยววันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นจะกลับมาตอบแทนเราเองครับ สุดท้ายผมอยากฝากคำถามไว้ว่าในอีก สิบ ปีข้างหน้า ถ้าคุณย้อนเวลากลับมาในตอนนี้ได้ คุณอยากจะขอบคุณตัวเองหรือเปล่าครับ แล้วอย่าลืมกลับมาแชร์ความคืบหน้าในกล่องคอมเมนต์ห้องสมุดนักลงทุนด้วยนะครับ ผมจะเฝ้ารอคำตอบจากทุกคนเสมอ ขอให้ทุกๆคนประสบความสำเร็จในอิสรภาพทางการเงินของตัวเองนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ